บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ ทุกคนจำได้ไหมคะ กล้วยลักษณะนี้ป้าส้มเคยพามาดูแล้ว แต่วันนี้จะพามาดูให้ชัดเจน ป้าส้มไปสืบเสาะมาแล้ว รู้ชื่อชัดเจนแล้ว หลังจากที่สมมุติให้เขาชื่อกล้วยสายน้ำผึ้งมาตั้งนาน วันนี้รู้ชื่อแล้วค่ะ กล้วยหอมจอมพลป้าส้มตั้งใจค้นหาชื่อเสาะหาชื่อ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า กล้วยหอมชนิดนี้เป็นกล้วยโปรดของลุงขวัญค่ะ ป้าส้มก็เลยไปถามคนขายหน่อกล้วย คนที่ป้าส้มสั่งซื้อหน่อกล้วยเขาอะค่ะ แต่ไม่ใช่คนที่ขายต้นนี้นะ คนที่เราสั่งซื้อทางออนไลน์แล้วเราก็เลยถามเขาไปค่ะ เขาก็ให้ข้อมูลว่า อันนี้เป็นกล้วยหอมจอมพล หรือกล้วยหอมกะเหรี่ยง ป้าส้มได้รู้ข้อมูล ก็ไม่รอช้า ตามปกติป้าส้ม รู้อะไรก็จะไปเสาะหาค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ นี่ลักษณะพิเศษของเขาคือ หัวปลีสีม่วงเข้ม ปลายทู่ๆดูดีๆนะคะ ปลายทู่ไม่เหมือนหัวปลีของกล้วยน้ำว้าที่เรากิน ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ หัวปลีกินได้ด้วย ไม่ขมค่ะ มีรสชาติที่ เท่าที่ชิมดูเปรียบเทียบกับกล้วยน้ำว้าเขาจะ มีความฝาดเหมือนกัน แต่ว่ารสจะ ออกไปทางจืดกว่ากล้วยน้ำว้า ทีนี้ป้าส้มก็ไปหาข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้ รู้จักไปด้วยกันเนาะ กล้วยหอมจอมพล ทำไมถึงเป็นกล้วยหอมจอมพล เพราะเป็นกล้วยที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรง แนะนำให้ชาวบ้านนำมาเลี้ยง นำมาปลูก เพราะว่าเป็นกล้วยที่ปลูกง่ายทนแล้ง ต้นไม่สูง ลมมาก็ไม่ล้ม ไม่จำเป็นต้องค้ำก็ได้ค่ะ เดี๋ยวป้าส้มจะเล่าข้อมูลให้ฟังเนาะป้าส้มได้ข้อมูลอะไรมาบ้าง กล้วยหอมจอมพลหรือกล้วยหอมกะเหรี่ยง มีชื่อเรียกแตกต่างกันเยอะตามแต่ละพื้นที่ค่ะ เช่นกล้วยหอมพิจิตร กล้วยหอมน้ำผึ้ง กล้วยหอมแม้ว กล้วยหอมเชียงราย กล้วยหอมเพชร เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าในอดีตกล้วยหอมชนิดนี้จะเป็นกล้วยที่ปลูกเฉพาะถิ่นแถบภาคตะวันตกที่มีเขตติดต่อไทยกับพม่าค่ะ อย่างเช่นจังหวัดกาญจนบุรี เพชรบุรี ราชบุรี ประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็โครงการหลวงได้แนะนำให้ชาวบ้านนำไปปลูกขยาย จนปัจจุบันชาวบ้านต่อยอด นำมาทำเป็นกล้วยทอดขายเป็นของฝาก เพิ่มมูลค่าให้กับกล้วยได้อีกค่ะ ลักษณะสำคัญที่เห็นได้ชัดเลยก็คือหัวปลีที่ผสมให้ดูไปแล้วเนาะ หัวปลีสีม่วงเข้ม อีกอย่างหนึ่งคือลักษณะผลจะเป็นลักษณะผลกลม หัวจุกมน ไม่ยื่นออกมาเหมือนกล้วยหอมทั่วไปค่ะ แล้วก็ขนาดผลก็จะเป็นขนาดเล็ก ไม่ใหญ่มาก เมื่อสุกจะมีสีเหลืองทองสวยน่ากินค่ะ กล้วยหอมจอมพลเป็นกล้วยที่มีเปลือกหนาค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเก็บได้นานแล้วก็ไม่ช้ำง่าย เก็บได้จนเปลือกมีจุดสีดำก็ยังกินได้อร่อยหวานค่ะ ถ้าสุกยังไม่สุกจัดเขาจะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนิดๆ แต่เมื่อสุกจัดก็คือเมื่อเห็นมีจุดดำๆขึ้นผิวนู่นแหละ รสชาติจะหวาน เนื้อด้านในจะเป็นสีเหลืองอมส้มค่ะ เนื้อแน่นด้วย ไม่เละ กล้วยหอมจอมพลมีวิตามินซี มีแคลเซียมสูง แล้วก็มีวิตามินเอมากกว่ากล้วยไข่นะคะ ช่วยบำรุงสายตา บำรุงผิวพรรณ บำรุงประสาท กินแล้วสดชื่นค่ะ ที่สำคัญนะคะ กินเยอะก็ไม่รู้สึกแน่นจุกเหมือนกินกล้วยหอมทั่วไปค่ะ เพื่อนๆลองหามาปลูกติดสวนไว้สักต้นนะคะ รับรองติดใจแน่นอน ถ้าเพื่อนๆสนใจค้นข้อมูลเพิ่มเติมดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ป้าส้มจะแปะไว้ให้ใต้คลิป เผื่อใครสนใจดูลึกดูละเอียดลงไปอีก หาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ต่างๆเลยค่ะ